สวัสดีครับ หนุ่มสกลครับ มื้อนี้หนุ่มสกลจะมาตอบคำถามพี่น้องที่ถามกันเข้ามาว่า ทำไมก่อนจับหมูถึงต้องงดอาหาร แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง หนุ่มสกลจะตอบแบบง่ายๆ เป็นภาษาบ้านๆ เนาะครับเนาะว่า อย่างแรกเลยก็คือ หนึ่ง ครับ หมูจะเกิดความเครียด ถ้าเกิดว่ากินอาหารไปเยอะ จะมีอุณหภูมิในร่างกายที่สูง ในเมื่อแบบจับไปแล้วอยู่ในกรงแคบๆ เขาจะเกิดความเครียด จะทำให้เขาตายง่ายครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าบ่งดอาหารเนาะ อย่างต่อไปพี่น้อง เวลาเอาไปชำแหละนี่พี่น้อง เอาไปฆ่านี่ครับ เศษอาหารจะตกค้างในลำไส้เยอะ แล้วก็จะเฮ็ดให้คนที่เอาไปเชือดนี่พี่น้อง ต้องหักน้ำหนักจากเศษอาหารที่เอาไปทิ้งนะครับพี่น้อง ออกหรือว่าลงอีกเนาะพี่น้องเนาะ และก็เฮ็ดให้การทำความสะอาดเครื่องในนี่ยากพี่น้อง พวกลำไส้พวกอะไรเนาะ เพราะว่ามีอาหารตกค้างในลำไส้เยอะ อย่างต่อมาครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเรางดอาหารจะทำให้การชำแหละการฆ่านี่ง่ายพี่น้อง แล้วก็การทำความสะอาดเกี่ยวกับหมูเกี่ยวกับเครื่องในพี่น้อง จะทำความสะอาดง่าย เพราะว่าลำไส้เขาไม่มีอะไรตกค้างอยู่ ล้างนิดๆหน่อยๆก็สะอาดแล้ว ศูนย์เก้าสอง สี่เก้าเจ็ด เจ็ดห้าศูนย์ห้า มันหมักยีสต์หนุ่มสกลครับ